สวัสดีค่ะ อย่างเคยนะคะ ทุกวันอาทิตย์เวลา ห้าโมงเย็นเราจะมาอัปเดตพลังงานของ Twinflame แล้วก็ Soulmate หรือคนคนนั้นที่คุณสานสัมพันธ์ด้วยแต่ความสัมพันธ์มัน มันไม่ชัดเจนเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่ดูกันว่าวันนี้ Twinflame Soulmate แล้วก็คนคนนั้นที่มันไม่ชัดเจนสักทีเนี่ย พลังงานของเขาเขามีอะไรอยากจะบอกคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเปิดไพ่กันดูเนาะว่ามันจะมีอะไรบ้างวันนี้ วันนี้เราจะใช้ไพ่ The Next World ที่เราเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเมื่อคืนเลย แล้วก็ไพ่ Affirmator ที่เราทำของเราขึ้นมาเอง อ่ะ มาดูซิว่าพลังงานของ Twinflame Soulmate อาทิตย์นี้จะเป็นยังไงบ้าง ไพ่นี้เราสับมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันได้เลยเพราะว่าเสียงมันจะดังหน่อยแล้วมันจะรบกวน เราเปิดเลยนะ ใบแรกคือ The Hermit กลับด้าน ต่อมา The Sun The Death The Chariot Ten of Pentacles เอ๊ะ อันนี้มันคล้ายๆเหมือนต่อเนื่องจากคราวที่แล้วเลย เรื่องที่เขาไม่อยากเสียคุณไปอะเนาะ อ่ะ อันนี้มีใบต่อมา Suspension Neptune Water ดูซิว่าวันนี้ Twinflame Soulmate แล้วก็คนคนนั้นที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ คือเขาอยากจะบอกคุณว่าตอนนี้เขาเหงามาก อันนี้เหมือนคราวที่แล้วเลย เหมือนต่อเนื่องกันคือเหงามากนะตอนนี้ เหมือนชีวิตเขานี่มันแบบไม่ได้เดินหน้าไปไหนเลย เหมือนติดอยู่กับที่ แล้วการที่มีคุณในชีวิตนี่มันเป็นอะไรที่มีความสุขมากๆ แต่มันมาติดอยู่ตรงที่ว่าสถานการณ์ณตอนนี้เหมือนชีวิตโดยรอบๆตัวของเขามันไม่ค่อยดีเลย เหมือนเขากำลังมีปัญหาเรื่องงานเรื่องเงินแล้วก็สถานที่อยู่อะไรทำนองนี้นะ หมายถึงความมั่นคงต่างๆในชีวิตเขา ซึ่งเราเองก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอะไรเนาะ เพราะว่าสถานการณ์ของแต่ละคนก็แตกต่างกันไป แต่ณจุดนี้คือคนคนนี้เขาอยากให้ทุกอย่างมันจบลงละ เขาเบื่อกับสิ่งที่มันเป็นไป มันเหมือนแบบชีวิตเขาติดขัดแล้วเขาเดินหน้าต่อไปไม่ได้ เอ่อ มันคล้ายๆกับเขาที่แล้วจริงๆนะ คือประมาณว่าพอมันไม่มีคุณอยู่ใกล้ๆเขาเนี่ย มันทำให้ความความสนุกความสุขของชีวิตเขาลดลงไป อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดเพิ่มเติมเนาะว่าเขาอยากให้คุณรู้อะไรบ้างเนาะ Twinflame Soulmate ของคุณ Four of Swords ดูทำงานเยอะแยะไปหมดเลย Two of Cups อ่า เขาอยากให้คุณรู้ว่าเขาอะคิดถึงคุณนะ แต่ตอนนี้มันเหมือนชีวิตเขายุ่งเหยิงมากเลย งานการเอ่ย ความมั่นคงในชีวิตเอ่ย แม้แต่กระทั่งที่อยู่อาศัย เราไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขา อารมณ์เหมือนคนที่แบบว่ากำลังต่อสู้เพื่อสถานะทางสังคมของตัวเอง เหมือนหน้าที่การงานเปลี่ยนไปหรืออะไรประมาณนี้ แต่เขาอยากให้คุณรู้ว่าเขาคิดถึงคุณนะ เขามีความรู้สึกให้คุณมากเลย เราจะไม่ใช้คำว่ารักเนาะ เพราะว่าสถานการณ์ของแต่ละคนมันต่างกัน เพราะว่าคำว่ารักนี่มันมี power เยอะเกินไป พอมันพูดออกมาปุ๊บมันเหมือนไปบังคับให้คุณขังความรู้สึกคุณให้อยู่กับเขาละ ซึ่งเราคิดว่ามันไม่ค่อยแฟร์กับคุณเท่าไหร่ เราต้องการอ่านไพ่แล้วให้ความยุติธรรมกับคนดูมากที่สุดคือ เราไม่อยากรั้งคุณไว้กับคนคนนี้ เพราะอย่างที่เคยพูดไปทุกคลิปเลยนะคะ สิ่งที่เราคืนมาไม่ได้คือเวลา เพราะฉะนั้นตรงนี้เราขอใช้คำคำว่าเขามีใจให้คุณ แต่ไม่ใช่ จะไม่ใช้คำว่ารักนะ ซึ่งจริงๆอาจจะเป็นความรักก็ได้ แต่สถานการณ์แต่ละคนแตกต่างกันไป บางคนเพิ่งรู้จักกัน บางคนคบกันมานานแล้ว บางคนแยกจากกันไปหลังจากที่อยู่ด้วยกันมา อันนี้ก็เป็นได้อีก เพราะฉะนั้นตอนนี้ที่ เอ่อ Twinflame Soulmate แล้วก็คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เขาอยากให้คุณรู้ก็คือ คุณเป็นคนที่ทำให้เขามีความสุข แล้วก็ความสุขเหล่านั้นคือมันค่อยๆก่อตัวขึ้นมาทีละนิดละหน่อยกลายเป็นความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ มันเป็นความผูกพัน เป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างลึกซึ้งพอสมควร เดี๋ยวเราเปิดเพิ่มเติมนะ Three of Pentacles The Empress โอเค เขา พลังงานเขาเราว่ามันน่าจะเป็นพลังงานเดียวกันกับอาทิตย์ที่แล้วที่ที่ที่เรามาเช็คกันเนาะ Collective คลิปที่แล้วคือประมาณนี้เลยคือ เขาอยากให้อะไรคุณที่มันจับต้องได้ เพราะดูเหมือนว่าคุณจะมีทุกสิ่งทุกอย่างในตัวคุณเองที่ ที่เขามองหามานานคือเป็นแบบว่า เอ่อ checklist ของเขาอาจจะเป็นแบบว่าเออชอบผู้หญิงแบบนี้แบบนี้ชอบผู้ชายแบบนี้แบบนี้ แล้วคุณเป็นคนที่มีครบทุกสิ่งทุกอย่างในตัวคุณเองที่เขามองหามานาน แต่ณตอนนี้คืออะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิตเขายังไม่พร้อมเขาดูชีวิตยุ่งเหยิงมากมายเลย เราไม่แน่ใจว่าคุณคุยกับเขาบ่อยมากมายแค่ไหนได้เจอกันบ่อยมากแค่ไหน แต่ถ้าเป็นกรณีที่เขาไม่ค่อยได้คุยกับคุณเลยนั่นคือ เราไม่อยากให้คุณคิดเยอะเนาะว่าเขาไปมีคนอื่นเพราะดูตรงนี้เหมือนเขากำลังพยายามจะสร้างอนาคต สร้างฐานะสร้างชีวิตของเขาให้มันดีขึ้นมามากกว่าเดิมที่มันเคยเป็นมากกว่า เพราะเขามีความรู้สึกว่าตัวเขาเองอ่ะเขายังขาดยังขาดยังขาดอะไรเยอะแยะมากมายเลยเงินทอง ความมั่นคงในชีวิตหรือในกรณีบางคนอาจจะยังไม่มีบ้านเป็นของตัวเองก็ได้นะคะ จุดนี้ แล้วเขาอยากทำตรงนี้ให้มันจบจบในที่นี้หมายถึงว่าไอ้ความขาดแคลนทั้งหลายในชีวิตเขาอ่ะเขาอยากให้มันจบลงแล้วแล้วสร้างสิ่งใหม่ ๆ ขึ้นมาเพื่อที่จะได้มีคุณหรือ ถ้าคุณไม่อยู่รอเขาแล้วเพื่อที่เขาจะได้มีความมั่นคงในชีวิตของเขามากขึ้นเรื่อยๆด้วย เดี๋ยวเราเปิดเพิ่มเนาะ Ten of Wands Queen of Cups อ่า ตอนนี้ก็รู้คร่าวๆแล้วว่าเขามีความรู้สึกให้คุณมากๆเลย อย่างที่บอกไปเราจะไม่ใช้คำว่ารัก เพราะว่ามันดูเป็นคำที่ powerful คือมัน มันมีอำนาจมันอะไรเยอะเกินไป เราไม่อยากให้คุณมานั่งจดจ่อว่าโอเค ไพ่บอกเราว่าผู้ชายคนเนี้ย ผู้หญิงคนนี้รักเรา แล้วเราจะต้องมานั่งเสียเวลารอเขาหรืออะไรต่างๆ ซึ่งเราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเนาะ แล้วก็อย่าเอา อย่า อย่า อย่าให้ไพ่กับคนอ่านไพ่มีอิทธิพลเหนือการตัดสินใจในชีวิตของคุณนะคะ ใช้มันเป็นแค่ guideline แล้ว แล้วก็ในการที่คุณมานั่งตัดสินใจต่างๆมากกว่า แต่ไม่ใช่เอามาควบคุมการตัดสินใจของคุณนะ เอามาแค่ควบคู่กันเฉยๆ อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองมาเปิดไพ่ Affirmator ที่เราทำขึ้นมาเองเนาะว่า Twinflame Soulmate ของคุณเขาอยากจะบอกอะไรคุณเนาะ เอ่อ เขาบอกว่าถ้าเขาจะรู้ความหมายของคำว่ารักคืออะไร มันก็เป็นเพราะว่าคุณ ตอนนี้ชีวิตของเขาวุ่นวายมากเลย เขารู้สึกว่าเขายังไม่อยากเดทกับใครตอนนี้ เขาไม่อยากเร่งที่จะมีความสัมพันธ์อะไรแบบรวดเร็วเกินไป เขายัง move on จากเหตุการณ์ที่ผ่านมาไม่ได้ เอ่อ เขารักคุณ แต่เขายังไม่อยากมีความสัมพันธ์อะไรทั้งสิ้น เขายังไม่พร้อมสำหรับความรัก เราอยู่ห่างไกลกันมากเลย เขารู้สึกดีนะที่คุณเป็นคนที่พึ่งพาอาศัยได้ เขาต้องการเป็นฮีโร่ของคุณ อ่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันเนาะว่ามันยังไง คือ Twinflame Soulmate แล้วก็คนคนนั้นที่ความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจนกับคุณนะ เขาอยากให้คุณรู้ว่า เอ่อ ความรักเนี่ย ที่ ที่เป็นมุมมองของเขาในอดีตนี่คือ เราไม่รู้ว่าเขามอง มองความรักเป็นแบบไหน แต่พอเขาได้รู้จักคุณปุ๊บ คุณสอนให้เขาได้รู้จักความรักจริงๆว่ามันเป็นแบบนี้ เป็นความรักที่พึ่งพาอาศัยได้ เป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไขที่คุณให้เขา มันเหมือนกับคนคนหนึ่ง ไม่ว่าไปเจออะไรมาก็ตาม แล้วพอเหมือนความสิ้นหวังมันเกิดขึ้น มันไม่ใช่สิ้นหวังซะทีเดียว เพราะว่าพออย่างน้อยๆเขานึกขึ้นมานะ เขายัง ยังคิดว่ามีคุณที่คอย support ความรู้สึกของเขาอยู่ แต่ว่าตอนนี้ชีวิตของเขายุ่งเหยิงมากเลย มันมีปัญหาอะไรมากมายเต็มไปหมด จนทำให้เขารู้สึกว่าเขายังไม่พร้อมที่จะมีใคร เอ่อ แล้วเขาก็ยังไม่รีบด้วย เพราะว่ามันรีบไม่ได้นะตรงนี้ ด้วยความที่เขายัง ยัง ยังไม่มีความมั่นคงเพียงพอในชีวิตเนาะ มันก็เลยทำให้เขารีบร้อนไม่ได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเราไม่แน่ใจว่าในอดีตเขาเคยไปเจออะไรมา อาจจะมีปัญหาเรื่องการงานการเงินเยอะๆ ซึ่งอาจจะไม่ใช่ความรักที่เขายัง move on ไม่ได้ มันอาจจะไม่ใช่ความรัก แต่มันอาจจะเป็นการใช้ชีวิตทั่วๆไปที่เขาทำพลาดมา ทำผิดพลาดมา เช่นอาจจะเคยติดยาติดบุหรี่ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่โอเค แล้วณจุดนี้คือเขา เขายังไม่สามารถที่จะก้าวข้ามมันได้ คือยังเลิกมันไม่ได้ หรืออีกกรณีหนึ่งอาจจะเคยแต่งงานมา มีคนรักกับ มีคนรักมาแล้ว เลิกลากันไป แล้วตอนนี้เขาก็ยัง move on ไม่ได้ อันนี้ก็เป็นได้อีกนะคะ ก็คือคุณสามารถปรับตามสถานการณ์ที่คุณเจอได้เลย เพราะว่า อ่า ถ้าคุณดูคลิปนี้ แล้วคุณคิดว่ามันตรงกับคุณ คุณน่าจะเข้าใจแหละว่า เอ่อ ไอสถานการณ์ต่างๆมันเป็นยังไง เพราะฉะนั้น อันนี้เราแค่ยกตัวอย่างคร่าวๆให้ฟัง เขาบอกว่าเขามีความรู้สึกให้คุณเยอะมากเลยนะ แต่เขายังไม่พร้อมที่จะมี relationship คือตอนนี้ชีวิตเขายุ่งมาก เขาไม่อยากเร่งรัดเข้าไปมีปัญหาอะไรมากมายไปกว่านี้ เช่น เอ่อ การที่จะมี relationship สำหรับเขา การที่จะมีแฟนคบกันเป็นเรื่องเป็นราวสำหรับเขา มัน มันค่อนข้างเป็นเรื่องซีเรียสมากๆ เพราะสิ่งที่เขาต้องการคือเขาอยากดูแลคุณ ดูแลคุณในที่นี้หมายถึงอะไร หมายถึงว่ามีความพร้อมทุกด้านเลย ทั้งด้านการเงิน แล้วก็เรื่องความรู้สึก พร้อมมากพอที่จะมา มา มาดูแลคนคนหนึ่งให้มีความสุขไปกับเขาได้ แล้วตอนนี้เขาก็ยังไม่พร้อมที่จะมีความรัก เพราะว่าอย่างที่พูดไปคือมันเป็นสาเหตุที่ค่อนข้างใหญ่สำหรับเขาเนาะ ด้วยความที่คนไม่ มันไม่พร้อมอ่ะ มันก็คือไม่พร้อมนั่นแหละอ่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเรามีความรู้สึกว่าอยู่ไกลกัน ไกลกันในที่นี้อาจจะอยู่ต่างประเทศ อาจจะอยู่คนละประเทศ คนละจังหวัด คนละอำเภอ หรือคนละเขต หรือแม้แต่กระทั่งความรู้สึกไกลกัน เพราะเขาพยายามบล็อกความรู้สึกไว้ไม่ให้นึกถึงคุณมาก ด้วยความที่ชีวิตเขายุ่งเหยิง มันก็เลยเหมือนประมาณว่าเขายังไม่อยากมานึกนั่งนึกถึงความรักอะไรในตอนนี้ แล้วเขาเองเขาก็บอกว่า เขามีความรู้สึกดีใจมากๆนะ ที่คุณเป็นคนที่สามารถพึ่งพาอาศัยได้ตลอดเวลาเลย เราคิดว่าพึ่งพาอาศัยในจุดนี้ก็คือคุณเป็นคนที่คอยอยู่เคียงข้างเขา เขาอาจจะไม่ได้มานั่งเล่าอะไรให้คุณฟังทุกสิ่งอย่างหรอก แต่เขามีความรู้สึกที่ว่าไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเจอปัญหามา แล้วเขานึกถึงคุณมันทำให้เขามีกำลังใจ แล้วก็ต่อสู้ต่อไปได้ ดังนั้นโดยรวมแล้วก็คือเขาอะอยากอยากเป็นฮีโร่ของคุณ อยากดูแลคุณ คืออยาก support คุณบ้าง อยากทำอะไรต่างๆนานาที่คุณสมควรที่จะได้รับ เหมือนที่คุณทำให้กับเขา เหมือนที่เขาคิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีปัญหาแล้วเขานึกถึงคุณ เขาอยากให้คุณเป็นแบบนั้นสำหรับเขาด้วย คือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขา เขาก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณ แต่ณตอนนี้คือเขายังไม่สามารถที่จะดูแลคุณ แล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่กับคุณได้ด้วย เนื่องจากอย่างที่เราพูดมาตลอดคือ เขามีปัญหาเรื่องการเงินการงาน เอ่อ ในบางกรณีคืออาจจะมีปัญหาเรื่องครอบครัวเรื่องบ้านด้วยนะคะ เช่นแบบว่า เอ่อ เนื่องจากเศรษฐกิจมันไม่ดีเนาะ อาจบ้านอาจจะถูกยึดหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ด้วยอีก แล้วก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเขากำลังตกงานหรือ กำ กำลังจะหางานใหม่ อันนี้ก็เป็นไปได้นะ เพราะว่าสถานการณ์แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะ แต่เท่าที่ดูมาน่ะ พลังงานเขาค่อนข้างเครียดนะ เครียดสุดๆเลย เอ่อ ถ้าคนที่ไม่ได้คุยกันมาระยะหนึ่งแล้วนะ ถ้าคุณคิดถึงเขาคุณจะทักทายไปได้ แล้วก็เราก็ว่ามันก็โอเคนะ ประมาณว่า เอ่อ ส่งความรู้สึกดีๆหากัน เพราะดูแล้วคือเขาก็ไม่ได้รำคาญคุณ เขาก็มีใจให้คุณมาก เพียงแค่เขายังไม่พร้อมที่จะเปิดใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการมีแฟน คือมันเหมือนคนคนหนึ่งที่ต้องการหาความมั่นคงให้ชีวิต คือหาความมั่นคงในชีวิตก่อนที่จะเริ่มเอาใครสักคนเข้ามาในชีวิตประมาณนั้น มันประมาณว่า เป็นพลังงานที่ไม่ได้เห็นแก่ตัวนะคะ เป็นพลังงานที่แบบว่าเมื่อเมื่อเขาไม่มีความสุข เขายังไม่สบาย เขายังไม่พร้อม เขาก็ไม่อยากพาใครเข้ามาในชีวิตเพื่อเพื่อมามาทุกข์กับเขาอะไรประมาณนี้ มันไม่ได้หมายความว่าไม่พาใครเข้ามาชีวิต เพราะว่ามองว่าคุณเป็นปัญหา มองว่าการดูแลคุณเป็นปัญหาแบบนั้นมันไม่ใช่ แต่มันออกไปในทางที่ว่าคุณทำให้เขามีความสุข เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาอยากให้ทำ อยากทำให้คุณมั่งก็คือ เขาก็อยากทำให้คุณมีความสุขเหมือนกัน เขาไม่อยากให้คุณมานั่งรับรู้ว่าเขาทุกข์แบบนี้ เขาเป็นแบบนี้ มันไม่ได้เป็นเพราะอีโก้เขานะที่เขาไม่อยากให้คุณรู้ แต่มันเป็นเพราะเขาพยายาม save ความรู้สึกคุณ พยายามปกป้องความรู้สึกของคุณมากกว่าว่า มันจะเป็นการดีกว่าถ้าเราไม่คุยกัน เราไม่ไปหาเขา เราไม่ติดต่อเขา เพราะว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราหลุดพูดสิ่งที่มันเครียดๆออกมาแล้วคุณก็จะเครียดตาม ด้วยความที่คุณเป็นคนที่พึ่งพาอาศัยได้ ตั้งแต่ต้นอย่างที่เราพูดมา ด้วยความที่คุณเป็นคนที่พึ่งพาอาศัยได้ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณมารู้ชีวิตเขาว่ามันลำบากอย่างนั้นอย่างนี้ คุณจะต้องหาทางช่วยเหลือเขาแน่นอน ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ที่เขาไม่สามารถจะรับได้ณจุดนี้คือ เขาไม่ใช่คนเห็นแก่ตัวขนาดนั้น ดังนั้นเขาถึงกันคุณออกไปจากปัญหาต่างๆที่เขามีในชีวิตของเขา แล้วเขาก็อยากทำให้ทุกอย่างให้มันจบ จบในที่นี้หมายถึงว่าไอ้ปัญหาที่มันมีทั้งหมดในชีวิตเขาทั้งหมดเลย จบลงแล้วถึงจะพร้อมที่จะมีคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเราเดินหน้าไปด้วยกัน แต่ในขณะเดียวกันเองอ่ะ เขาก็มีความรู้สึกว่าถ้าคุณ move on แล้วไปเจอคนใหม่ เขาก็ยินดีด้วยนะ เขาก็จะมีความสุขกับคุณถึงแม้ว่าจริงๆแล้วมันทำให้เขาเสียดายที่เขาดูแลคุณไม่ได้ แต่มันจะดีมากกว่ามากกว่าที่คุณมาอยู่กับเขาตอนที่เขาลำบากลำบาก แล้วคุณก็ลำบากด้วย ถ้าคุณไปเจอใครที่ดีเขาก็ยินดีกับคุณณจุดนี้ เพราะฉะนั้น เอ่อ คนที่เข้ามาดูตรงนี้แล้ว Twinflame Soulmate หรือคนคนนั้นของคุณที่ อะไรต่างๆ มันไม่ชัดเจนนะคะ ถ้าถ้าสถานสถานการณ์มันตรงกับคุณน่ะ คุณจะเลือกที่จะรอหรือเลือกที่จะไป อันนี้อยู่ที่คุณแล้วอย่างที่เราบอก อย่าให้ไพ่กับคนอ่านไพ่มามีอิทธิพลเหนือการตัดสินใจชีวิตของคุณนะ คุณเลือกที่จะเดินต่อไปคุณไปได้เลย เพราะอย่างน้อยเขาอวยพรให้คุณเสมอ เขาอยากให้คุณโชคดี ถึงไม่ได้เป็นแฟนกันก็เป็นเพื่อนกันได้เนาะ แต่ถ้าคุณจะรอเขา อันนี้เราก็ยังตอบไม่ได้อีกว่านานแค่ไหน เพราะว่าสถานการณ์ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน คือแต่ละคนก็จะเจออะไรมากน้อยแตกต่างกันไป ดังนั้นคือเราเราตอบให้ตรงนี้ไม่ได้ว่า เมื่อไหร่ที่เขาที่เขาจะพร้อมมีคุณ เพราะฉะนั้นอันนี้มันอยู่ที่คุณแล้วนะว่าคุณเลือกที่จะอยู่หรือจะไปเนาะ แต่ถ้าคุณรักเขามากๆ คุณคิดว่าคุณ move on ไม่ได้ คุณก็โอเค อยู่เพื่อเขาเป็นกำลังใจให้เขา นั่นก็เป็นสิทธิ์ของคุณอีก โอเคค่ะ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามาเช็คพลังงาน Collective กันใหม่เนาะว่า Twinflame Soulmate แล้วก็คนคนนั้นที่ความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจนเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ สำหรับวันนี้โชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะ